อัปเดตนะครับทองคำนะครับ XAUUSD นะครับว่าภาพใหญ่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยทองคำนะครับอยู่ในสถานะคลื่นไหนนะครับ เรามาดูภาพใหญ่ก่อนนะครับภาพใหญ่เนี่ยผมมักจะโพสต์บ่อยๆนะครับซึ่งภาพใหญ่เนี่ยการวิเคราะห์ภาพใหญ่เนี่ยเราใช้วิเคราะห์แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในสถานะคลื่นไหนนะครับถ้าเราดูจากรูปนะครับปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ผมตาม1นะครับปรับ2 3 4 และ 5 นะครับเป็น trending impulse wave นะครับซึ่งมาดูว่ามันจะเป็น double extension หรือเปล่านะครับเพราะว่าภาพปัจจุบันเนี่ยคลื่น3นะครับเป็น 3x เพราะฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสถานะคลื่นนะครับที่5คลื่นที่5คลื่นที่5นึกถึงอะไรครับ sub of 5ก็ต้องเป็น trending impulse หรือไม่ก็ diagonal นะครับจากรูปปัจจุบันเนี่ย ราคาน่าจะเป็น trending impulse นะครับก็คือปรับ คลื่น1ตรงนี้นะครับ คลื่น2ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนนะครับว่าที่มาของ trending impulse กฎเงื่อนไขอะไรนะครับแต่ว่าจะให้ดูสถานะคลื่นนะครับว่าสถานะคลื่นปัจจุบันเนี่ยอยู่ในคลื่นไหน อันนี้ปรับ3นะครับย่อ4แล้วก็ขึ้นคลื่น5 of 5นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสถานะคลื่นในภาพใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ sub ของ5ก็คือ5นะครับ of 5วงกลม อันนี้คือสถานะคลื่นในภาพใหญ่อ่ะทีนี้เรามาดูภาพที่เล็กลงกันบ้างอ่ะผมเปิดไปใน time frame นะครับ1 month ปึ๊บ1 month นะครับเราใช้แค่1 month เนี่ยเราก็ดูออกแล้วนะครับว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยชุดเนี้ย1นะครับ sideway of 2นะครับปรับ3 sideway ของ4แล้วก็ขึ้นคลื่น5เพื่อจบ5 of 5เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น5 of 5 5นะครับ sub divide ของ5เนี่ยมันก็ต้องเป็น trending impulse wave เป็น trending impulse wave เหมือนกันก็คือเป็นปรับ1นะครับตรงนี้2ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในคลื่น3 4และ5เป็น5 of 5ของ5นะครับแล้ว <coughs> สถานะคลื่นย่อยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในคลื่น3เพราะฉะนั้น sub ของคลื่น3เนี่ยมันก็คือ1 2ทั้งหมดตอนนี้กำลังอยู่ใน sub ของ3 4และ5 3 4และ5ปัจจุบันเนี่ยเรามาดูคลื่นย่อยว่าไอ้3เนี่ยจบหรือยัง4จบหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ drop ไปใน time frame ที่เล็กลงอีกนะครับเล็กลงอีกก็คือ1 week ปุ๊บ เปิดดู1 week ปุ๊บนะครับ <coughs> อันนี้นะครับย้อนกลับมาที่ท่อนชุดนี้นะครับ ท่อนชุดนี้จะเป็นคลื่น1นะครับ สักครู่นะครับ1นะครับ ปรับ 2 ทั้งหมดนะครับก็คือคลื่น3นะครับ ตรงนี้เป็น triangle of 4 แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสถานะคลื่น5นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ในคลื่น5ของ คลื่น3ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ อยู่ใน 5 ของ 3 ปรับ 4 และขึ้น 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยในเทรนขาขึ้นเนี่ยมันยังมีโอกาสไปต่อ แต่ว่าเราอาจจะเห็นการพักตัวใหญ่ๆ เมื่อ 5 ใหญ่นะครับ จบการพักตัวใหญ่ๆ ก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง liquidity อาจจะ break wave 4 อันนี้เป็นแค่การเดา เพราะเดี๋ยวเราจะต้องดูสถานะขึ้นอีกทีหนึ่ง เลยมองเห็นว่า ในภาพใหญ่นะตอนนี้นะครับ มีโอกาสที่ถ้า 5 สีเหลืองจบเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเห็น sideway ลูกใหญ่ ซึ่ง sideway ลูกใหญ่เนี่ยอาจจะเป็น flat double correction หรือ triangle ก็ไม่มีใครรู้ เราต้องดูสถานะคลื่นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระวังในเรื่องของการติดดอยนะครับ ซึ่งจุด confirm ถามว่าในกรณี 5 จบเนี่ยจุด confirm อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ถ้าราคาหลุดจุดนี้ได้ หมายความว่าราคามีโอกาสที่จะพักตัวนะครับอันนี้แนวรับตามโซน ถ้าหลุดแนวรับตามโซนได้นะครับ ใน time frame ใหญ่เนี่ย หรือว่าหลุดแท่งเทียนแท่งเนี้ย มีโอกาสที่ราคาอาจจะพักตัวสูง ซึ่งการพักตัวนะครับ ก็ให้ดูขนาดของ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้มันจะเป็นขนาดอ้างอิงที่ว่าขนาดเนี่ยจะใหญ่นะครับ หรือไม่ใหญ่ ทีเนี้ยเรามาสืบคลื่นนี้กันต่อ ให้จำภาพนี้ไว้นะครับ ภาพนี้ก็คือคลื่น 3 ปรับ triangle ของ 4 แล้วก็คลื่น 5 เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานะคลื่นนะครับ ในปัจจุบันว่ามันอยู่ในรูปแบบไหน วันนี้ก็ขอเป็น wave ล้วนนะครับ ไม่ได้อธิบายเรื่องโซนเรื่องอะไรเลย อยากให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยสถานะคลื่นอยู่ในคลื่นไหน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือคลื่นที่เราตามเนี่ย ตรงนี้เราตาม 3 ตรงนี้เป็น triangle ของ 4 แล้วก็ตรงนี้กำลังขึ้น 5 เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ sub ของ 5 ของ 5 sub ของ 5 ของ 3 ของ 5 ของ 5 เนี่ย มันอยู่ในสถานะคลื่นไหนนะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ย 5 นะครับ สิ่งที่เป็นไปได้มี 2 อย่าง 1 ก็คือ Trending Impulse 3 ก็คือ diagonal นะครับ ซึ่งทีเนี้ยไอเดียที่ผมให้ก็คือให้ในมุมมองของ diagonal มากกว่า เพราะปัจจุบันเนี่ยราคาเคลื่อนไหวไปในรูปลิ่มนะครับ แล้วมีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 260x นะครับ 257x อันนี้คือแนวรับสำคัญ 2 แนวที่คาดว่าเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลนะครับต่อราคาสูง แต่ว่าเราใช้เกณฑ์พวกนี้เป็นแนว ถ้าราคาผ่าน 75 ไปได้ ไม่ลงมาหลุดต่ำกว่าก็ไป 260x ถ้าผ่าน 260x ไปได้เนี่ยก็เป็น 262x นะครับ อันเนี้ยเป้าขั้นต่ำเพราะฉะนั้น มุมมองปัจจุบันเนี่ยผมตามในรูปแบบของ diagonal นะครับ of 5 of 3สนใจที่คลื่นยังไม่จบนะครับ จุดจบของ 4 อยู่นี่ อันนี้คือจุดจบของคลื่น 4 นะครับ ปัจจุบันเนี่ย1 of 5 จบ 2 of 5 จบ 3 of 5 จบ โดยที่ 3 of 5 เนี่ยสั้นกว่า 1 นะครับ 4 จบ 4 เคลื่อนตัวเป็นรูปแบบของ flat or triangle นะครับ เพราะว่า pattern เนี่ยค่อนข้างคาบเกี่ยว ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสถานะคลื่น 5 นะครับ ซึ่ง sub ของ 5 เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งรหัส 333 ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็น ABC ที่เป็น zigzag นะครับของ 5 ซึ่ง diagonal เนี่ยมันจะมีกฎเงื่อนไขว่านะครับ wave 3 จะต้องสั้นกว่า wave 1นะครับ wave 4 จะต้องสั้นกว่า wave 2 wave 5 จะต้องสั้นกว่า wave 3 เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็น diagonal เนี่ยคุณจะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้จำไว้ว่ายาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ายาวไม่เกิน 100%ของ 3 ซึ่งจะอยู่ที่ 2650 ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ไม่เกินนี้นะครับ แต่โดยปกติเนี่ยราคาควร overlap trend line นะครับ ราคาควร overlap trend line เพื่อสร้าง liquidity เนี่ยแล้วค่อยกลับตัวได้ เพราะผมมองว่า 256 2650 เนี่ยมันสูงเกินไปนะครับ แล้วจะเสียรูปทรงความเป็น diagonal นะครับ ซึ่ง diagonal ก็คือมีนัยยะก็คือในเรื่องของกราฟเนี่ยเริ่มหมดแรง กราฟเริ่มขี่หัวกันนะครับ กราฟเริ่มเคลียร์ buy limit นะครับ เริ่มเคลียร์ buy limit ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูภาพเล็ก ภาพเล็กนะครับ sub wave ของ 5 เนี่ยเป็น ABC นะครับ ปัจจุบัน A จบ B จบ เหลือคลื่น C นะครับ ผมจะพาไปดู sub wave ย่อย sub wave ย่อยนะครับ A จบ B จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือคลื่น C คลื่น C เนี่ย sub wave ที่เกิดขึ้นได้ก็คือมี diagonal และก็ trending impulse wave จากรูปในปัจจุบันเนี่ยมองว่าเป็น trending impulse wave นะครับ มากกว่า trending impulse wave นะครับของ C ปัจจุบัน 1 จบ 2 จบ 3 จบ 4 จบ เหลือคลื่น 5 นะครับ เราไม่รู้คลื่น 5 จบหรือยังนะครับ ตั้งสมมติฐานไปก่อนว่าไม่รู้นะครับ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อว่า 5 จบเนี่ยก็คือ 5 เนี่ย <coughs> สามารถทำลาย 4 วงกลมตรงนี้ได้ ถ้า 5 ทำลาย 4 วงกลมเนี่ยมีลุ้นว่าราคาจะจบนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์นะครับ หรือว่าโซน OI ที่เป็น 257x นะครับ 260x แล้วก็โซนตรงนี้ก็คือ 255x ซึ่งจะมีโซนอยู่ตามนี้นะครับ ในกรณีที่ใครเล่นโซนนะครับ การ confirm ในภาพเล็กก็คือราคาสามารถเบรกสี่ได้ แล้วเราค่อยมอง setup นะครับ ในการ เอ็ดก็ได้จุด confirm ที่ต่ำกว่าก็คือราคาสามารถเบรก B ได้ อันนี้เป็นการ make sure ว่า correction ทั้งหมดเนี่ยจบแล้ว หรือราคากลับมานะครับที่ A ก็คือชุดที่ขึ้นไปเนี่ย retest ลึกกว่า 50ถึง 61.1 61.8 เนี่ยก็อาจจะเป็นการ make ว่าราคาน่าจะจบนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการแชร์ไอเดียทองนะครับ ไม่ใช่ชี้นำให้ซื้อขายตาม เป็นการแชร์ไอเดียสถานะคลื่นนะครับ Elliott Wave เนี่ยว่าปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ในระดับคลื่นไหน ตั้งแต่ภาพใหญ่จนถึงกระทั่งนะครับในภาพเล็กๆ